ใช่ไหมวะ
คุณนะกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่นี่พวกเขาไปโชว์ไง
อ๋อเขาไปโชว์เหรอ
เออ
หมดเลยเหรอ คนเดียว บ้าเขาให้พี่รู้เรื่องครับผมขอรูปนึงนะเป็นนักกลุ่ม
โจ้ เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โจ้ไปดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คอมพิวยัง เขาก็อยากไอ้นี้แก
ไม่
ไม่หมายถึงเขาก็อยากผมอยากกลับบ้านแล้วแหละเดินเออถ่ายทั้งทางขนาดนี้ แปดโลเจอคนแปดโลอ่ะอ้วน
ไม่ถ่ายมาถูก
เห็น
ไม่ได้รู้เรื่องเลย